สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับผม สวัสดีวันพฤหัสที่ 4 นะครับ เมษายน 2567 นะ ถ้าเป็นทาง Channel YouTube ก็เป็นเช้าวันศุกร์ที่ 5 เมษายน 2567 นะครับผม ก็ เราหมดซีรีส์ไปแล้ว ซีรีส์5เฮ้ยใช่ไหม954 นะครับ เข้าสู่ ภาวะปกตินะครับ ไม่มีซีรีส์แล้วนะครับ เป็นเลขที่น่าสนใจ วันนี้เป็นเลข8982 นะครูเอกตั้งชื่อว่านะครับ ครูเอกตั้งชื่อว่า ผู้นำแสนอบอุ่น ซึ่งเอาจริงๆแล้ว ไอ้กลุ่มเนี้ย ทั้งบุคลิกแล้วก็วิธีการคิดนะมันเป็นคนที่ดูอบอุ่นนะ เอาจริงๆในมุมมองของครูเอกนะ ดูอบอุ่นอยู่พอสมควร นะครับมันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้มาชมรีวิวกันนะครับก่อนอื่นก็พูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับ ก็คือเลข 8982 นะครับ ประกอบไปด้วยเลขคู่แค่ 2 คู่นะว่ามีเลขซ้ำก็คือ 89 98 อันนี้ 1 คู่ แล้วมันจะสลับอีกคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งคือ 2882 นะครับผม ซึ่งกลุ่มนี้ บางคนชอบถามผม มันจะเพราะว่ามีเลขเดียวกันกับเลขกลุ่ม เลขกลุ่มหงใช่ไหมที่เป็น 289 นะ 289 ถามว่าอยู่ในกลุ่มนี้ความหมายภาพรวมมีไหมมีนะ เพราะมี 28 แล้วก็มี 89 ไงมีถ้าเป็นภาพรวมกว้างๆมีแต่ถ้าอ่านตามตำแหน่งเนี่ย อันเนี้ยจะกลับกันนิดนึง เพราะว่า 289 เนี่ยถ้าเรามองดีๆเนี่ยตำแหน่งของ 9 มันอยู่ข้างหลังแต่เนี่ย2มันอยู่ข้างหลังนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการอ่านของครูเอกก็จะ ผมจะให้ความสำคัญกับเลขท้ายก่อนนะ ว่าอะไรจะเป็นคนตัวกำหนดหรือเป็นผู้นำเส้นทางว่าจะต้องเดินไปยังไงส่วนใหญ่อยู่ด้านหลังนะครับอ่ะโอเค <coughs> ถ้าใครอยากกลับไปชมเลขคู่ก็กลับไปชมได้นะครับ 8998 แล้วก็ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> เสียงแหบ <coughs> แปรงฟันเวลาผมแปรงฟันผมจะชอบ บ้วนปากด้วยลิสเตอรีนเนี่ย แล้วพอมันบ้วนเสร็จมันจะเสียงแหบลืมทานน้ำ ก็คลิปนี้ถ้าเสียงไม่ค่อยโอเค <laughs> ขับขอไปนะครับ ก็คือ เมื่อกี้พูดถึง อะไรนะ <laughs> ลืมไปเลยเสียงแหบ <laughs> นะครับ2882กับ8998นะถ้าใครอยากจะชมเลข3ตัวก็จะมีกลุ่มนี้ นะครับที่เป็นอยู่ในกลุ่มนี้นะ ก็จะเป็น289นั่นแหละ289 982นั่นแหละกลับไปดูได้นะครับก็มีความคล้ายกันแต่เนี่ยเลข4ตัวมันอ่านตามตำแหน่งนะครับมันอ่านตามตำแหน่งเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ที่เวบอกว่า มันดูอบอุ่นเป็นแบบผู้นำที่อบอุ่นทั้งหน้าและหลังเนี่ย พูดถึงบุคลิกด้วยเพราะนั้นอันนี้ขอเริ่มต้นที่ด้านหน้าก่อนนะ8982นะครับขอเริ่มด้านหน้าก่อน เห็นทีแรกเนี่ย เราจะรู้สึกว่าคนเนี่ยดูน่าเกรงขาม วางตัวแบบเหมือนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนใหญ่คนโตอ่ะเพราะมันขึ้นด้วย898ไง <coughs> ใช่ไหม บุคลิกท่าทางดูเป็นผู้ใหญ่เลยดูเป็นแบบ <coughs> โอ้ยปล่อยแล้วเนี่ย <coughs> สเลดติดคอเริ่มเยอะแล้วนะครับ <coughs> เห็นปุ๊บดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทันที ภาพลักษณ์มาดูเป็นแบบน่าเคารพ น่านับถือ จริงๆถ้ากลุ่มเนี่ยถ้าไม่ได้ลงท้ายเป็นเอกลักษณ์เป็นเลข2นะ เป็นเลขอื่นเงี้ย ดูแบบน่าเคารพเลยล่ะอันนี้ก็น่าเคารพแต่ มันมีจุดเปลี่ยนตรงที่เอกลักษณ์เขาเป็นเลข2เขาเป็นคนที่ เวลาใครเข้าหาเขาจริงๆเนี่ยได้พูดคุยกันจริงๆเนี่ยเวลาได้ยินเสียงได้ยินสำเนียงได้ยินคำพูดของเขาอาจจะรู้สึกว่าอบอุ่น น่าเข้าถึง เราเห็นที่แรกแบบเหมือนจะดุแต่พอได้คุยอุ้ย แบบเนี้ย คือมันจะมีอาการแบบถ้าเราเป็นนักเรียนมันจะมีอาการแบบเนี้ยอยู่บ่อยครั้ง กับคุณครูที่แบบตัวใหญ่ๆมากเหมือน อันนี้จะบอกว่าครูเพนสีก็ดูเออาไปนะ <laughs> อันนั้นดูเออาไปจะไม่ได้ทรงนี้ <coughs> ผมยังผมส่วนตัวผมชอบ กีฬาบาสเกตบอลใช่ไหมมันจะมีการ์ตูนเรื่องหนึ่งชื่อสแลมดังเนี่ย เขาเหมือนอาจารย์อันไซอ่ะกลุ่มเนี้ย อาจารย์อันไซก็เป็นโค้ชนะครับเป็นโค้ชบาสให้กับทีมโชโฮคุซึ่งเป็นตัวเด่นในเรื่องนะครับเป็นทีมพระเอกนะ แกจะเป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาตัวใหญ่ๆทุ้มๆจะรู้สึกว่าแกแบบดูคิดตลอดเวลา ดูมีแบบ เหมือนด็อกเตอร์เหมือน professional อ่ะ แต่พอได้คุยแกดูน่ารักแกดูมีเหมือนมีภูมิแฝงด้วยความ อบอุ่น แกสั่งอะไรคือนักเรียนจะยอมทำตามหรือลูกศิษย์จะยอมทำตามด้วยที่ว่า แกด้วยที่ว่าแกดูมีบารมี แต่ว่าแกพูดน้อยๆค่อยๆค่อยๆพูดค่อยๆจา ถ้าเป็นครูผู้หญิงก็เหมือนกับ เหมือนจะดุ ในทีอ่ะเหมือนจะดุในทีแต่แบบแต่พอไปคุยแล้วเหมือน คล้ายๆกับว่าต่อให้ดุอ่ะก็ต้องเข้าหา นึกออกใช่ไหมเพราะว่าเอ้ยเนี่ยคนคนนี้โปรเทคเราได้นะคนคนนี้บอกเราได้นะคนนี้พูดกับเราได้นะอะไรเงี้ย แนะนำเราได้นี่คือเป็นลักษณะของผู้นำ ที่ใครๆก็อยากเข้าหาในเชิงทั้ง ความให้การปกป้องให้การ เขาเรียกว่าอะไรให้คำปรึกษาให้การปกป้องให้ความช่วยเหลือ ใครชอบนะสไตล์แบบนี้นะไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงนะผมว่าโอเคเลยบุคลิกภายนอกที่เราก็ไม่ได้แบบจะดึงดูดจะอะไรมากมายแต่เราเน้นที่แบบว่าโอเคใจดีกับลูกหลานใจดีกับ บริวารเพื่อนฝูงหรือจะเป็นลักษณะของส่วนใหญ่แล้วผมมองว่าถ้าคุณไม่ได้ต้องหาไอ้098 289อะไรพวกเนี้ยที่มันเป็นเลขหงเลขอะไรเงี้ยกลุ่มนี้ก็โอเคนะ098 098 982เงี้ยโอเค ไม่ต้องคือไม่ต้องเรียงก็ได้บุคลิกประมาณนี้ก็โอเคนะครับอันนี้คือด้านหน้า ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังอันนี้ ดูว่าอบอุ่นยังไงนะ ลงท้ายเลข2ครับตัวตนของเลข2เนี่ยเป็นคนจิตใจเย็นใจอ่อนจิตใจอ่อนโยนแล้วก็เข้าใจคนอื่นได้ดีมักจะเปิด เขาเรียกว่าอะไรเปิดรับความรู้สึกของคนอื่นเข้ามาฟังก่อน นึกออกใช่ไหมครับว่าโอเคใครคิดพูดแหละพูดมานะครับโอเค แล้วเขาจะรับฟังก่อน คิดก่อนทบทวนก่อนเขามีความคล้ายเลข5แต่ไม่ขนาดนั้น มีความคล้ายเลข5แต่ไม่ขนาดนั้น นึกออกใช่ไหมครับคือเขาจะไม่แบบว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้ต้องเป๊ะเป๊ะแต่เขารู้สึกว่าโอเคเล่ามาก่อน แล้วเวลาที่จะให้คำปรึกษากลับไปก็มันจะมีประมาณนี้นะเธอได้ประมาณนี้นะประมาณนี้คือเขามักจะผูกเรื่องกับคนที่เข้ามาสร้าง connection หรือว่าคนที่คุยกับเขาเสมอ ว่าโอเคมองคนอื่นก่อนว่ายังไง ซึ่งมันก็เป็นทั้งจุดเด่นและจุดด้อยนะ เพราะว่าบางทีเราเปิดมากเกินไปรับมากเกินไปบางทีก็แบบ คนรู้สึกว่าเราใจดีแต่จริงๆไอ้ความใจดีเนี่ย มันอยู่ที่คนด้วยแหละ <laughs> นะครับไอ้เรื่องศีลธรรมอะไรพวกนี้มันอยู่ที่คนความใจดีมันอยู่ที่คนดีใช่ไหมแต่แบบ ความใจดีมันอยู่ที่คนไม่ดีได้ไหม <laughs> อันนี้ผมให้คำถามไปนะผมถามดู กว้างๆนะผมในมุมมองผมคือ ความใจดีมันก็ต้องอยู่กับที่คนดีสิถ้าคนไม่ดีอ่ะมันก็คง มันเหมือนแบบหาผลประโยชน์ใช่ไหมล่ะ ซึ่งจริงๆมันเป็นแบบนั้นนะ82เนี่ยถ้าเป็นคนไม่ดีนี่คือหาผลประโยชน์เหมือนกันนะไอ้สองเนี่ยไอ้สองท้ายเนี่ย เพราะอะไรเขาเหมือนแบบเขารู้ไงเขาก็เปิดใจไปอะไรพวกเนี้ยถ้าเขาเป็นคนไม่ดีคือเขาแบบเหมือนหลอกให้ตายใจอะไรเงี้ย ผมบอกว่าเลขไม่ได้บอกว่าคนนั้นเป็นคนดีหรือคนไม่ดีต่อให้คุณใช้เลข2แต่คุณเป็นคนไม่ดีคุณก็เหมือนกับแบบตกปลาเก่งอ่ะนึกออกไหม จับเหยื่อเก่งอ่ะใครๆก็ชอบคนที่แบบเปิดเผยอะไรเงี้ยเนี่ยนี่คือ แต่คราวนี้พูดถึงคนดีๆแล้วมีลักษณะแบบนี้มันจะเป็นลักษณะของการแบบใครคิดว่าเราใจดีเขาเลยเข้าหาหรือว่าเขาเลยมาหาความปรึกษาอะไรพวกเนี้ย แต่จริงๆมันจะมีอีกเรื่องนึงนะ เลข2เนี่ยสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันเป็นธาตุดิน พอเป็นธาตุดินน่ะมันย่อมมีความหนักแน่นในนั้น เขาจะเลือกเฉพาะ ที่เขาเปิดนะถ้ายอมเปิดใจให้ใครนะโอเค แต่ถ้าไม่เปิดอ่ะเขาก็ไม่ได้สนใจนะ เขาไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาไม่ได้ใจดีกับทุกคนบางคนชอบบอกว่าสองท้ายสองแบบชอบพูดว่าสองเนี่ยต้องใจอ่อนใจอ่อนตลอดสำหรับผมนะไม่ เพราะสองมันคือธาตุดินมันต้องเลือกสิ ยกเว้นกรณีที่มันเลือกที่จะฟังใครนั่นแหละนั่นแหละมันเลือกแล้วอันนั้นคือมันตกเบ็ดตัวเองด้วย <laughs> คำว่าตกไม่ใช่ภาษาไม่ดีนะคือมันตกตัวเองไปด้วย <laughs> คือเปิดแล้วอะพอเปิดปุ๊บโดนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นที่คุณต้องระวังนะถ้าคุณท้ายเลข2พยายามอย่าเปิดแต่ส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาที่ญาติพี่น้องเนี่ยแหละมันเป็นญาติกันนะญาติพี่น้องพ่อแม่แฟนอะไรพวกเนี้ยมันเลือกมาแล้วไงมันเปิดมาแล้วมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วไง มันก็เลยกลายเป็นปัญหาว่าต้องแบบต้องคอยประคบประงมต้องคอยดูแลเอาใจใส่อะไรเงี้ย จะเป็นคนประมาณนี้นะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ แต่ถ้าอยู่ในคนไม่ดีอย่างที่บอกไปมันอีกเรื่องนึงนะ นี่คือท้าย2แต่โชคดีกลุ่มนี้ตอนมาข้างหน้าเป็นเลข8พอแบบเปิดรับเปิดอะไรมา กว้างเลยทีเนี้ย เมื่อไหร่ที่เปิดนะโอ้โหรับทุกเรื่อง <laughs> ไม่เหลือ นะครับรับเยอะมากเป็นคนที่เมื่อไหร่ที่เปิดโอกาสให้ใครแล้วเปิดหมดเปิดสุดเปิดเต็ม เหมือนมันดูจะแบบเฮ้ยมันดูจะแย่ดูจะแย่นะถ้าเป็น82นี่แย่แน่ๆเลยอะไรเงี้ย แต่กลุ่มเนี้ย พอมันไล่ไปข้างหน้าเนี่ยมันไม่ใช่นะ เขาแค่เป็นคนที่เปิดใจกว้างแต่เขามีวิธีบริหารจัดการ ที่ดี เพราะตำแหน่งต่อมาเป็นเลข9วิธีที่เปิดรับเปิดอะไรเข้ามาในชีวิตเยอะแยะมากมายใครเข้ามาจะคิดอะไรคิดโปรเจกต์อะไรขึ้นมาเนี่ย เขามักจะหาช่องทางให้มันเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่ใช่แค่รับมาแล้วไม่ตอบโต้อะไรหรือว่าไม่นำไปใช้ไม่นำไปอะไรเนี่ยเขาใช้ด้วยเขาทำด้วยเขาจัดการด้วยแล้วแถมตำแหน่งถัดมานะข้างหน้าอีกเป็นตำแหน่งงานเป็นเลข8อีก เขาทำเลย ทั้งเน้นทั้งการบริหารงานเองทั้งลงมือทำเองทั้งทำร่วมกับคนอื่นคือเป็นคนที่บริหารจัดการเก่งมากๆแค่เป็นคนที่เปิดกว้างกับโอกาสที่ ใครมอบให้หรือใครที่มาเอ้ยพี่เอานี้ไหมอ่ะคุณสนใจสิ่งนี้ไหมอะไรเงี้ยเขาเปิดโอกาสถ้าเขาเปิดนะพอเขาเปิดปุ๊บเขาบริหารจัดการสิ่งนั้นได้หมดเลย คนแบบเนี้ยเหมือนจะเป็นผู้นำไกลๆด้วยซ้ำทั้งที่ท้ายเป็นเลข2นะแต่วิธีการจัดการการบริหารของเขาเนี่ยคิดแบบโห สรุปรวบยอดเลยบริหารเก่งมากครับ บริหารเก่งมากแต่แค่เป็นคนที่ ถ้อยทีถ้อยอาศัยเก่งด้วยแค่นั้นเอง จะไม่ใช่ผู้บริหารแบบเชิง เด็ดขาดเด็ดขาดเด็ดขาดเงี้ยตลอดไม่ใช่จะมองภาพรวมขององค์กรก่อนจะมองภาพรวมของคนรอบข้างก่อนทำให้สิ่งเนี้ยผมเลยมองว่า มันดูเหมือน เป็นผู้นำ ที่ใครๆก็อยากตาม เพราะคนไม่ชอบความกดดัน คนคนนี้ก็สามารถแบกรับความกดดันส่วนหนึ่งแล้วก็เข้าใจความกดดันหรือว่าตัวงานของคนรอบข้างได้ด้วย นึกออกใช่ไหมครับคือข้อด้อยมันอาจจะเป็นที่ว่าเอ้ยคุณซึมซับแต่ถามว่าเขาซึมซับเฉพาะสิ่งที่เขาเลือกแล้วไง ถ้าเขาไม่เลือกก็ไม่จำเป็นก็ไม่ได้เกี่ยวแต่ถ้าเขาเลือกแล้วโอเคเขาก็ยอมรับว่าเขาจะต้องซึมซับสิ่งนี้ อาจจะมีแบบว่าต้องช่วยเหลือคนต้องนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป นะครับแต่นั่นคือเขาเปิดใจแล้วแต่ข้อดีคือเขาบริหารจัดการได้หมดเลย ถือว่าผมชอบนะเก่งมากสำหรับเลข กลุ่มนี้นะครับก็ถือว่าโอเค นะอ่ะโอเคนี่คือภาพรวมด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเรื่องเสริมเรื่องอื่นๆจุดเด่นของกลุ่มนี้อีกเลขหนึ่งก็คือ เรื่องของความ ไม่ใช่จะบอกว่าเรื่องของการเงิน หาเก่งครับเต็ม10ผมให้20เลย บริหารจัดการก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งไม่ได้ใช้จ่ายขนาดสุรุ่ยสุร่ายจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้ถือว่าแบบมัธยัสถ์นะบริหารจัดการเก่งแล้วไม่ใช่มัธยัสถ์นะถ้าเรื่องหาเต็ม10ได้20เรื่องการบริหารจัดการผมให้เต็ม10ให้8คืออาจจะมีต้องใช้จ่ายบ้าง สมมุติว่าอย่างเช่นมันต้องใช้งานกับการบริหารจัดการเงินก้อนใหญ่อะไรพวกเนี้ยแล้วก็บริหารจัดการเกี่ยวกับพวกองค์กรหรือองค์ถ้าเกิดยิ่งมีบริวารมากๆเนี่ยก็มีโอกาสใช้จ่ายกับคนรอบข้างได้ด้วยอะไรพวกเนี้ย แต่เขารู้ว่าควรจะจ่ายเพราะอะไรแล้วจ่ายไปเพื่อสิ่งไหน <coughs> ถ้าเกิดจับจุดถึงได้ว่าจ่ายเพราะอะไร แล้วควรจ่ายหรือไม่จ่ายเนี่ย นั่นแหละก็จบแล้วบริหารจัดการได้แล้ว เต็ม10ผมให้8นะคือมันอาจจะไม่ถึงขั้นสุดแต่แน่นอนอาจจะมีรายจ่ายออกบ้าง แต่ก็ถือว่าบริหารจัดการได้ดีนะครับภาพอันนี้พอภาพรวมผมให้สัก8 ถึง 9เลยนะ เกี่ยวกับการเงินนะ 8.5 ถึง 9เลยถือว่าโอเคมากๆนะครับสำหรับเลข เรื่องของการเงินนะส่วนเรื่องของความรักอย่างแน่นอนนะครับ เป็นผู้นำครอบครัว <laughs> เป็นผู้นำครอบครัวเป็นผู้นำ ในทุกอย่างที่อยากจะทำแต่ก็เข้าอกเข้าใจเป็นอย่างดีโอ้ย ผมว่าผมชอบนะผมกลับชอบความรักเกี่ยวกับเลขคู่นี้คือมันอบอุ่น มันเข้าถึงง่ายดูมันเปิดกว้างเหมือนอาเซีย เหมือนอาม่าอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหม ความรักแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อะไรพวกเนี้ย ถือว่ากลุ่มนี้โอเคแต่ก็แน่นอนอ่ะถ้าไปอยู่ในคนไม่ดีนะน่าให้ระวัง อันนี้ก็แบบ อาจจะหลงคารม คนคนนี้ได้นะก็ดูแบบโอ้โหหวานล้อมดีเหลือเกินดูแลเอาใจใส่ดีเหลือเกินเกิดมันเป็นคนไม่ดีขึ้นมา บางทีเราก็ต้องระวังซึ่งมันก็อาจจะเกิดถ้าเกิดเป็นคนไม่ดีหรือไม่ได้มีศีลธรรมในใจพวกนี้ถ้าเรื่องความรักเนี่ย เลขดึงดูดแบบเนี้ย ดึงดูดในเชิงแบบการดูแลเอาใจใส่อะไรพวกเนี้ย นึกภาพออกใช่ไหมพวกอาส่งอาเสียอะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีปัญหาได้ไง นี่เราต้องระวังนี่ต้องระวังนะ เลขมันบอกทางนะครับแต่มันบอกไม่ได้ว่าคนนั้นดีหรือไม่ดีนะ <laughs> นี่ต้องระวังเรื่องความรักอ่ะโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันสำหรับคนที่ขอมาทาง Channel YouTube นะครับผมอาจจะตอบโจทย์ไม่มากก็น้อยนะใครมีข้อสอบถามเพิ่มเติมนะครับสามารถโพสต์ถามได้ใต้ คลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นรอติดตามนะครับครูเอกจะมาหาพวกเราทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ